มาพ้อของดีแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวค่ะพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอกงามงาม เดี๋ยวเบิ่งพุ้นค่ะ พุ้นค่ะ ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้น นี่มาให้เบิ่ง อันนี้มันเป็นหน่อฮวกนะคะพี่น้อง ก็สิปาดเอาแต่พอเฮาไปแกงเด้ พุ้นค่ะ เอาเก็บเต่าไปต้ม นี่ค่ะ งามๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกคือเก่านะคะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 10 กรกฎาคมค่ะ 2565 ค่ะ ไก่พาพี่น้องมาสำรวจป่าทางราชบุรีค่ะ หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันโดนนะคะ ก็มาเบิ่งค่ะว่าเฮาสิได้หยังแหน่ค่ะมื้อนี้ ไปกันเลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ดอกขิงป่าค่ะ กระชายป่า ทางนี้ดอกหนึ่งค่ะ ไปสิเหลือเอาแต่ดอกตุ่มๆ จั่งต้มแซ่บค่ะ ถืกฝนมีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง สวยๆ ค่ะ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเลย มึงนะคะ ลวกหอมคือดอกกระเจียวเลยค่ะ มาพ้อของดีแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวค่ะพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอกงามงาม เดี๋ยวเบิ่งพุ้นค่ะ พุ้นค่ะ ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้น เห็นบ่คะ โอ้ ดอกงามค่ะพี่น้อง สี่ดอกงามๆ ค่ะ สภาพป่ามื้อนี้นะคะ ค่อนข้างชื้นอยู่ค่ะพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆ อยู่เด้ค่ะ ต้องรอให้ป่าแห้งจักหน่อยนะคะพี่น้อง ให้ดินมันก้ามจักหน่อย ตามเบิ่งเนาะ เห็ดขึ้นค่ะ เป็นเห็ดระโงกแต่ว่าห่างนะคะ พ้อดอกเขาก็หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่าแนวเฮาบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ มันก็เลยมุ่นหมดแล้ว ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาขาวๆ ไหมคะ เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ โอ้ น่าเป็นตาหมกแซ่บแท้พี่น้อง เดี๋ยวไก่สิเก็บเอาจักหน่อยนะคะ เป็นตาหมกแซ่บ การล้างเห็ดปวกไก่น้อยดอกน้อยๆ จั่งซี้นะคะ เฮาเอาไปฮอดนี่เฮาต้มน้ำขึ้นเดือดๆ เลยเด้อค่ะ เอาลงไปลวกก่อนจั่งค่อยมาล้าง เฮ็ดจั่งสิดอกบ่มุ่นค่ะ หมกแซ่บแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ โอ้ เสียดายนะพี่น้อง มันถืกฝนมันก็เลยบาน มาพ้อหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ว่าหั้นก็เก็บไปแน่แล้วนะคะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป นี่มาให้เบิ่ง อันนี้มันเป็นหน่อฮวกนะคะพี่น้อง ก็สิปาดเอาแต่พอเฮาไปแกงเด้ นี่ค่ะ เอาเกล็ดเต่าไปต้ม นี่ค่ะ งามๆ ค่ะ เบิ่งที่ไก่ได้มาว่าหั่นค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ นี่หน่อหนึ่งค่ะ
เขาเป็นต้นมัน
แตก
ติดหิน
หน่อไม้ค่ะพี่น้อง มันงามงามเลยค่ะ เอามีดหน่อยเลย โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนี่แหละค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ภูเขานะคะ พาพี่น้องออกเมือแล้วค่ะ กอหน่อไม้หลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง มีแต่กอหน่อหวกเลยค่ะ เต็มแถวนี้เลย เขียวๆ ที่เราเหลียวเห็นนี่ หน่อหวกทั้งนั้น เดี๋ยวเมือค่ะบัดนี้ ค่ะ หลังจากที่เฮาย่างจนว่าทั่วป่าแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวที่เฮาได้นะคะ ก็มีเห็ดละโงกขาวนะคะ สี่ดอกค่ะ เห็ดเขาไข่ดอกหนึ่ง ดอกขิงป่าค่ะ เห็ดปวกไก่น้อย แล้วก็ได้หน่อไม้นะคะพี่น้อง ฟุกได้หน่อไม้นำ เข้าไปเบิ่งหน่อไม้ก็สอดแล้วนะคะ แต่ว่าบ่ทันใหญ่ปานใดค่ะ คันเฮาสิเก็บดอกขิงป่าหรือว่าพวกอีหลอกจั่งซี้ พอมีให้เก็บนะคะ ป่าทางราชบุรีค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ